ข้าวเหนียวแดง ข้าวเหนียวแดงเมืองเลยครับ แก่แล้วครับ แก่แล้วเรียบร้อย ข้าวนี่ผมบ่มาเกี่ยวดอก ปล่อยมันไว้นี่ล่ะ ถ้าให้รถมาเกี่ยวเอาให้ คือสิบ่อันนั้นนะครับ ไว้แต่กินครับ จะกินครับพี่น้อง นี่ ตอนนี้คือข้าวเหนียว ข้าวเหนียวแดงเมืองเลยนะครับ นี่มาให้เกี่ยวครับ มันจะเกี่ยวเองเนาะพี่น้อง เกี่ยวเอง เลือกพันธุ์เองครับ เพราะว่ามันสิมีข้าวปนๆ อยู่ มันจะมีข้าวปนอยู่พี่น้อง ผมก็จะเลือกเองครับ ได้หลายอยู่เด้ครับ งานเนี่ย แต่ว่าคันเกี่ยวตอนนี้ก็สิพอดี คิดว่าสิพอดีครับ นะ แก่แล้ว พอดีแล้ว ก็สิได้มาเกี่ยว งั้นมาเกี่ยวมื้ออาทิตย์ มื้อสิฮอด มื้ออื่น มื้อฮือไปนี่ก็สิเกี่ยวแต่ตัวนี้ครับ เพราะว่ามื้อนี้ก็สิปล่อยให้รถมาเกี่ยวเอาเนาะ เพราะอีกอาทิตย์เดียวนี่ก็พอดีเกี่ยวแล้วนี่ครับ มันเป็นหยัง ถ้าให้รถอันนี้มาเกี่ยวโลด แก่หมดแล้ว แต่ผมบ่เกี่ยวครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้มาเบิ่งข้าวนะครับ อุ้ย จะมันเป็นอีหยังดอก เป็นคือจั่งข้าวบ่ถอกนี่ล่ะ มันคือข้าวบ่มีฮวงเนี่ยพี่น้อง ซ่างมันเถาะ บ่ได้ก็เอาเถาะ ผมขี้คร้านนะครับ ก็แก่แล้วล่ะพี่น้อง เริ่มแก่แล้ว จริงๆ ก็แก่แล้วไป ผมอยากเบิ่งแต่ข้าวงานนี่ มันเป็นข้าวอิหยัง มันเป็นข้าวเจ้าบ่พี่น้อง มันว่าข้าวเจ้าอีหยัง ข้าวเหนียวคือปนหลายแท้ จักข้าวหยังแท้ ข้าวเจ้าเหรอวะครับ นี่ แก่แล้ว ข้าวอันนี้ขอบแล้วครับ โอ้ย บ่ได้เกี่ยวกับผม เฮ็ดแต่นั่นแต่นี่อยู่นี่แหละ ฮะ ข้าวเจ้าครับ อันนี้ข้าวเหนียวครับ ทางนี้ข้าวเหนียว กข 8 ครับ ข้าวเหนียว กข 8 แก่เลยพี่น้อง แก่คือกันนะครับ ว่าสิบ่มาเกี่ยวกะ มันสิให้เขามาเกี่ยวเทื่อเดียวโลดก็บ่จัก เมื่อยนะครับ อีกอาทิตย์สองอาทิตย์หนึ่งเขา อันนี้ก็ปล่อยมันไว้นี่แหละ มันขอบอยู่นี่แหละครับ โอ้ย บ่มีอะไร นกกินหมดครับ นี่ที่ละพี่น้อง อันนี้ข้าวเจ้าดอ แต่ว่ามันก็บ่แม่นดอนะ ข้าวเจ้าครับ ข้าวเจ้าดอ สรุปคือผมจะปล่อยไว้จั่งซี้ล่ะ บ่มาเกี่ยวหรอกครับ ถ้าให้ เพราะว่าบ่ได้เอาไปขายนะครับ ถ้าให้รถมาเกี่ยวโลดเนี่ย ข้าวเจ้าสามงานหนึ่งดอก นอกนั้นก็สิเป็นข้าวเหนียว อย่างแม่นมาเกี่ยวก็คือสิเกี่ยวเอาข้าวอันนี้ครับ เกี่ยวเอาข้าวอัน เนี่ย ข้าวอันนี้ผมนี่ เพราะฉะนั้นแล้ว แม่นครับ พอดีแหละ ผมสิมาเกี่ยวแต่ข้าวตัวนี้ผม พี่น้อง ข้าวเหนียวแดง ข้าวเหนียวแดงเมืองเลยครับ แก่แล้วครับ แก่แล้วเรียบร้อย ข้าวนี่ผมบ่มาเกี่ยวดอก ปล่อยมันไว้นี่ล่ะ ถ้าให้รถมาเกี่ยวเอาให้ คือสิบ่อันนั้นล่ะครับ ไว้แต่กินครับ จะกินครับ พี่น้อง นี่ ตอนนี้คือข้าวเหนียว ข้าวเหนียวแดงเมืองเลยนะครับ นี่มาให้เกี่ยวครับ มันจะเกี่ยวเองเนาะพี่น้อง เกี่ยวเอง เลือกพันธุ์เองครับ เพราะว่ามันสิมีข้าวปนๆ อยู่ มันจะมีข้าวปนอยู่พี่น้อง ผมก็จะเลือกเองครับ ได้หลายอยู่เด้ครับ งานเนี่ย แต่ว่าคันเกี่ยวตอนนี้ก็สิพอดี คิดว่าสิพอดีครับ นะ แก่แล้ว พอดีแล้ว ก็สิได้มาเกี่ยว งั้นมาเกี่ยวมื้ออาทิตย์ มื้อสิฮอดมื้ออื่นมื้อฮือไปนี่ก็สิเกี่ยวแต่ตัวนี้ครับ เพราะว่ามื้อนี้ก็สิปล่อยแต่ให้รถมาเกี่ยวเอาเนาะ เพราะอีกอาทิตย์เดียวนี่ก็พอดีเกี่ยวแล้วนี่ครับ มันเป็นหยัง ถ้าให้รถอันนี้มาเกี่ยวโลด แก่หมดแล้ว แต่ผมบ่เกี่ยวครับ นะครับ สวัสดีครับพี่น้องครับผม มื้อนี้อยู่กับช่องบ่าวโจแนนอุดร JO1 Official ครับ มาดูข้าวครับ มาเบิ่งข้าวเนาะพี่น้อง แก่แล้วครับ ข้าวเหนียว อันตัวนี้เป็นข้าว กข 8 ครับ ตัวนี้เป็นข้าว กข 8 เนาะพี่น้อง กข 8 ทางนี้ เบิ่งทางนี้ไป อันนี้ข้าวเจ้าดอ ข้าวเจ้ามะลิดอครับ ข้าวเจ้า 15 บ่แม่น 15 แม่นข้าวมะลิ ข้าวดอครับ นะครับ มีอยู่สองงานมันหลงมา เอา ผมก็บ่ได้ คือสิบ่ได้มาเกี่ยวครับ สิถ้าเอารถเกี่ยวรถดอก เมื่อยไหม เมื่อยครับ เกี่ยวข้าว ก็สิมาเล็มเอาตั้งแต่ซุมที่มันอันนี้ซื่อๆ นี่ล่ะ สองงานทางหน้านะครับ มาเล็ม ตัวนี้ก็ข้าว อันนี้ก็ข้าวเหนียวครับ ข้าวเหนียวมีอยู่สองสามสี่งานก็สิได้จักสิได้เท่าใดล่ะ ข้าวเหนียวก็ได้ นี่ครับ อันนี้คือข้าวเหนียว นี่ข้าวเหนียว ข้าวเหนียวก็ ข้าวเหนียว กข อะ กข 8 ครับ อันนี้ข้าวเจ้าครับ เจ้ามะลิ ปนพี่น้อง ปน ปีหน้าก็สิเอาพันธุ์ใหม่ดอก เดี๋ยวเบิ่งมันคือปนหลายแท้ซะเด้ มันจะเป็นมีข้าวเหนียวข้าวอิหยังนำ คือจั่งใด ผมก็ว่ามันเป็นข้าวเหนียวนำแหละ มันปนจั่งใดล่ะ ปนหลายใจเลยครับ ซ่างมัน มีข้าวเหนียวครับ กข 8 แก่แล้ว ไปครับ วันนี้ว่าสิไปเบิ่ง ให้กำลังใจ ให้กำลังใจเพชรลำเพลินครับ ไปจักคราวครับ นี่จั่งใด กับผมก็บ่ทันแน่ใจเนาะพี่น้อง พอได้ครับนี่ข้าวเจ้า แต่ว่าสองงานสามงานนี่บ่ได้เด้พี่น้อง เนี่ย บ่มีข้าวแล้ว จักมันเป็นอีหยัง โอ้ สิได้ให้เขาเจ้ามาเกรดใหม่หรือเปล่า นี่ติล่ะ บ่มีข้าวครับ อันนี้ก็สิมาเล็มเกี่ยวเอาเท่านั้นล่ะ จักอันนี้ อันนี้ก็ปล่อยให้เขาเกี่ยวนะครับ สิเกี่ยวออกให้ทางข้าวเจ้า ยังก็สิเกี่ยวข้าวเจ้าก่อน สิบ่ได้อยู่บ่ 20 30 สอบ อันนี้ก็บ่พอปานใดดอก ข้าวมันบ่ถอกไหมครับ มันเป็นอีหยัง ผมอยากฮู้คือกัน เอาข้าวตัด ข้าวตัดแล้วมันบ่เป็นฮวง มีอยู่สองงานครับ บ่มีข้าวเนาะ นี่ อันนี้ก็มีแน่ครับ ข้าวเหนียว นี่ อันนี้มีแต่หญ้าเลย นี่ติล่ะ แล้วต้องเปลี่ยนใหม่ ปรับเปลี่ยนใหม่ว่ามันต้องเฮ็ดจั่งใดเนาะ นี่ละกกไม้กกอะไร บ่มีก็ข้าว ข้าวบ่งามครับ ว่าอยากไปเบิ่งหมอลำนี่ครับ มันสิจั่งใด สิทันบ่ สิทันอยู่ล่ะวะ นะครับ ไปเบิ่งจักคราวก็สิมาครับพี่น้อง สีดา นะครับ เมือแล้ว นะครับ บ่เมือแล้วครับ เพื่ออยากไปเบิ่งหมอลำก็สิได้ไปเนาะพี่น้อง ครับผม คลิปนี้ส่ำนี้ครับ สวัสดีครับผม